สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่สี่เดือนเจ็ดสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง เขยหล่าก็ออกมาเลี้ยงควาย ยามค่ำๆตอนนี้สี่โมงครึ่งเนาะ วันที่สี่สี่โมงครึ่ง ก็เอาควายออกมาเล็มหญ้ากินหญ้า กับบรรยากาศเขียวขจีของบ้านเฮา ข้าวเฮาก็กำลังติด ที่ดำไปแล้วกำลังเริ่มเขียวเนาะ เหลียวไปทางลุ่มก็เขียวหมดแล้ว ทางนั้นติดหมดเลย เขียวงามเลย ตอนค่ำๆอากาศดีดีเย็นสบาย ช่วงนี้เห็ดบ่ออกบ่มีฮอดแนวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ หาหยังกับหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเห็ดก็บ่มีหน่อไม้ก็เขาจูดกอมันโลดมันตายหมด บ่มีฮอดหน่อไม้ให้หา ก็อยู่กับงัวกับควายพี่น้อง งัวควายกินหญ้า ทางพู้นก็สิเป็นน้องทิวเนาะ ซอมงัวอยู่ทางน่ะ เขยหล่าก็ซอมควาย เบิ่งคนละอย่าง บรรยากาศดีพี่น้อง ลมเย็น เริ่มแล้วหลายแล้วดำไร่ดำนากันเนาะ ผู้ใดก็เริ่มแล้วหลายแล้ว เริ่มหลายเจ้าหลายคนเลย ดำนาแล้วแต่หัวปีปีนี้ ยังบ่ทันได้หล้าได้หยังพากันแล้วไร่แล้วนาเลย เขาเจ้านี่ก็ยังเหลือแต่ตากล้าสองสามตา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องโทรศัพท์ก็เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำอยู่ ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่กับงัวกับควาย เข้าป่าก็บ่มีหยังเนาะมีแต่ยุง เห็ดก็บ่ออก หน่อไม้ก็บ่มีบ่มีให้หยังให้หาเลยอยู่ป่าก็ได้ กบก็ยังน้อยว่าสิใส่เบ็ดกบก็ได้ ยังน้อยแรงกบก็ได้ นั่นเด้อนั่นเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คันเอาออกมาแล้วก็บ่ได้อยากอันนั้นได้งัวก็ได้ย่างสุดลวด เจิดหันเจิดนี้ หาอยู่หากินคือว่าแล้วมันก็ได้ อันนั้นน่ะบ่แม่นหยังได้แล่นใส่รถแต่ <laughs> มันอยากไปชนรถผู้ใด เอานาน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 หมอน้อยเอาแล้ว นาน เหียนไปอีกแล้ว จักกกเลยนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้เป็นสิบกอ ไวขนาด เผลอบ่ได้งัวน้อยควายน้อย เผลอปุ๊บฮอดปั๊บ เขาก็แตก กกแตกกองงามเลยพี่น้องโอ้ ซุมที่ดำก่อนหมู่ซุมนี่ สิพอเดือนเลย ก็เริ่มแตกกกแตกกอเริ่มเขียวงาม หญ้าก็เริ่มขึ้น ฝนตกอยู่คุมื้อหากบ่มีน้ำ หญ้าก็เริ่มขึ้นมา ข้าวก็เริ่มงาม แซงกันเลย แม่นงัวกี่ข้าวบ่เฮ้ย ทิว แม่นงัวกี่ข้าวบ่ บ่ โอ้ บุญบั้งไฟ กินไปกินไป มันต้องคน ใจเย็นๆพี่น้องเบิ่ง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ มันจึงสิได้เนาะ เบิ่งมันกินนี่โอ้ยเพื่อจะอิ่มบ่แม่นของข้อยในท้องมันใหญ่ แต่ขนาดคนเนาะยังกินข้าวมื้อละสามเทื่อ งัวควายนี่กินอยู่หมดมื้อห้องท้องมันใหญ่เนาะ โอ้ บ่ใครก็มาล่ะ รุ่นมึงดูเพิ่นบ่ได้หิ้วเห็ดมานำบ่ คันหิ้วมาสิไปหา เพิ่นผู้หาเลี้ยงงัวตามโคก บ่มี เห็ดยังบ่ออกแสดงว่าแถวเฮานี่ หญ้าก็อึดงัวควายก็ จ้อยจ้อย จนว่ามีแต่ กระดูกซะวะ บ่บ่บ่ ยอมโลด เออเออเออ โตเท่าใดก็บ่ซื้อ งัวตัวละพันพี่น้องนี่ ของเสือกตัวน้อยๆดำๆแดงๆนี่ มาซื้อเอาเด้อไปอยากได้ ตัวละพันตัวละพันตัวละพัน บ่เห็นบ่เห็ดปวกนะ โอ้ยเนาะ คือบ่ออกเนาะ นั่นเด้อนั่นเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี